วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาหยุดนิ่งอยู่กับความจริงหนึ่งข้อ ความจริงที่เราอาจเคยมองข้ามมาตลอดชีวิตทุกครั้งที่เรารู้สึกทุกข์เรารีบหาคนผิดเรารีบโทษสิ่งรอบตัวโทษเหตุการณ์โทษคำพูดของใครบางคนแต่คุณรู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วต้นตอของทุกข์ทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกเลยมันอยู่ในใจเราเองต่างหากใจที่เผลอไปยึดใจที่เผลอไปคาดหวังใจที่ไม่ยอมปล่อยวาง และเมื่อใจไม่ยอมปล่อยวางทุกสิ่งก็กลายเป็นพันธนาการที่คอยกดเราให้จมลงไปลึกกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเข้าใจความจริงของชีวิตอยากหลุดพ้นจากความทุกข์อยากมีอิสระในใจแม้โลก จะไม่เป็นอย่างที่หวังลองฟังเรื่องนี้ให้จบฟังด้วยใจที่เปิดฟังด้วยความจริงใจเพราะเพียงแค่คุณเข้าใจความทุกข์ที่เคยเป็นภูเขาลูกใหญ่ จะกลายเป็นเพียงก้อนเมฆที่ลอยผ่านไป และหากเรื่องราวนี้มีคุณค่าให้แสงสว่างแก่ใจคุณได้บ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังใจนี้ให้คนที่คุณรัก และถ้าอยากสนับสนุนการสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราหลายครั้งเราเผลอคิดไปเองว่าเป็นเพราะคนนั้นทำให้เราเจ็บใจ เป็นเพราะคำพูดของเขาที่ทำให้เราน้อยเนื้อต่ำใจ หรือเป็นเพราะเหตุการณ์เลวร้ายจากภายนอกที่ทำให้ชีวิตเราพังแต่ถ้าเราลองหยุดหายใจลึกๆแล้วหันกลับมามองให้ชัดจริงๆจะเห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายที่เรารู้สึกไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอื่นไม่ได้เกิดจากสิ่งรอบตัวแต่เกิดขึ้นจากใจเราที่ไปตีความไปยึดไปจับไปสร้างเรื่องราวขึ้นมาเอง ใจของเรานี่แหละที่เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายใจนี่แหละที่เป็นรากของความสุขและความทุกข์ไม่มีใครในโลกนี้มีอำนาจเหนือใจเราได้มากไปกว่าเราเองคำพูดของใครจะทำร้ายเราได้ก็เพราะใจเราเป็นคนตีความใจเราเลือกจะเก็บใจเราเลือกจะยึดความโกรธความเจ็บใจความคับแค้นใจล้วนเกิดจากการที่ใจเราไปสร้างภาพไปเล่าเรื่องให้ตัวเองฟังแล้วก็เชื่อมัน ลองนึกดูเวลามีใครพูดอะไรไม่ดีใส่เราถ้าใจเราไม่เก็บใจเราไม่เอามาเป็นปมเราก็ไม่ทุกคำพูดนั้นก็แค่ลมที่พัดผ่านหูแต่เพราะใจเราไปยึดว่าคำพูดนั้นคือการดูถูกคำพูดนั้นทำให้เราต่ำต้อยคำพูดนั้นไม่ยุติธรรมใจเราก็เลยสร้างไฟขึ้นมาเผาตัวเอง ความจริงแล้วทุกสิ่งที่เข้ามากระทบเรามันเหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้ามาแล้วก็ผ่านไปถ้าเราไม่ยึดมันก็จบแต่ถ้าเราเอาไม้ไปขวางคลื่นคลื่นก็จะปะทะแล้วแต่กระเซ็นเจ็บตัวก็เพราะเราไปขวางมันเองชีวิตก็เช่นกันทุกทั้งหลายไม่ได้อยู่ที่ใครทำอะไรกับเราแต่อยู่ที่ใจเราจะไปยึดหรือจะปล่อย หลายคนอาจถามว่าถ้าอย่างนั้นเวลามีใครทำไม่ดีกับเราเราไม่ควรโกรธเลยใช่ไหมคำตอบคือใช่เรามีสิทธิ์รับรู้แต่ไม่จำเป็นต้องทุกข์โกรธแล้วได้อะไรโกรธแล้วเขาเปลี่ยนไปไหมหรือโกรธแล้วสุดท้ายเราเจ็บเองมากกว่าความโกรธเหมือนไฟในใจยิ่งเรากอดมันนานเท่าไหร่เราก็ยิ่งไม่เกรียมเองเท่านั้นคนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บเขาอาจลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่ใจเรายังเผาเราอยู่ทุกวินาที เมื่อเข้าใจความจริงนี้เราจะเริ่มเห็นทางออกทุกที่เกิดขึ้นเราไม่ต้องวิ่งไปแก้ที่คนอื่นไม่ต้องรอให้เขามาขอโทษไม่ต้องรอให้โลกภายนอกเปลี่ยนแต่เราหันกลับมาแก้ที่ใจเราเองเราฝึกใจให้รู้จักวางรู้จักปล่อยรู้จักยอมรับความจริงว่าคนอื่นเราไม่สามารถควบคุมได้แต่ใจเรานี่แหละเราควบคุมได้ ลองฝึกใจเหมือนฝึกกล้ามเนื้อถ้าเรายกน้ำหนักทุกวันกล้ามก็จะแข็งแรงขึ้นใจก็เช่นกันถ้าเราฝึกทุกวันใจเราก็จะมีกำลังมีภูมิคุ้มกันเมื่อเจอเรื่องกระทบใจก็ไม่สั่นคลอนง่ายความทุกข์ก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ต้องเข้าใจคือทุกข์ไม่ได้หายไปเพราะไม่มีใครทำไม่ดีกับเราทุกข์จะหายไปได้ก็ต่อเมื่อใจเราหยุดสร้างมันเองแม้โลกยังเต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรมแม้ยังมีคนพูดจาไม่ดีใส่เราแม้ยังมีคนทำร้ายเราแต่ถ้าใจเราไม่รับไม่ยึดมันก็ไม่เกิดทุกข์ การมองเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมถูกใครเอาเปรียบไม่ใช่การปล่อยปละละเลย แต่คือการจัดการใจให้ถูกเราสามารถปกป้องสิทธิ์ของตัวเองได้โดยไม่ต้องสร้างทุกข์เพิ่มเราสามารถพูดชัดๆได้ว่าอะไรที่เรายอมรับได้อะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เราพูดด้วยใจที่สงบไม่ใช่ใจที่เต็มไปด้วยโกรธแค้น เมื่อใจเราเรียนรู้ที่จะวางทุกสิ่งก็เบาไม่ว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไรใจก็ไม่หวั่นไหวทุกข์ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้เพราะทุกข์อยู่ในใจถ้าใจไม่สร้างทุกข์ก็ไม่มี
บางครั้งเราอาจคิดว่าการที่เราทุกข์เพราะรักใครสักคนแล้วเขาไม่รักตอบนั่นเป็นความผิดของเขาที่ไม่เห็นค่าเราแต่ความจริงแล้วทุกข์ไม่ได้เกิดจากเขาไม่รักทุกข์เกิดจากใจเราที่อยากให้เขารักทุกข์เกิดจากความคาดหวังที่ไม่สมหวังเขาจะรักหรือไม่รักนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ที่เราทุกข์เพราะใจเราอยากควบคุมสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ถ้าใจเรายอมรับได้ว่าความรักคือสิ่งที่บังคับใครไม่ได้เราก็จะวางใจได้ว่าวันนี้เขาเลือกที่จะไม่รักเรานั่นคือความจริงแต่ใจเราไม่ต้องทุกข์เพราะเราไม่ได้เสียอะไรเลยความรักแท้จริงอยู่ที่ใจเราเองเรามีความรักให้ตัวเองเราก็เต็มได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม ในทำนองเดียวกันเวลาที่เราเจอความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียสิ่งของคนรักหรือโอกาสที่พลาดไปความทุกข์ที่ตามมานั้นไม่ได้มาจากการสูญเสีย โดยตรงแต่เกิดจากใจเราที่ไม่ยอมรับความจริงใจเราไปเกาะไปผูกไปยึดกับสิ่งนั้นจนลืมไปว่าทุกสิ่งล้วนไม่จีรังยั่งยืนทุกสิ่ง ต้องจากไปวันหนึ่งแต่ใจเราอยากให้มันอยู่กับเราเสมอไปพอความจริงไม่เป็นดัง นั้นเราจึงทุกข์ ถ้าใจเราเรียนรู้ที่จะเห็นความจริงว่าทุกสิ่งในโลกนี้ ไม่มีอะไรเป็นของเราแท้จริงทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ดับไปเมื่อใจยอมรับได้ทุกข์ก็ลดลงความเจ็บปวดก็คลายความว่างเบาสงบก็เกิดขึ้นแทน ทุกวันนี้ผู้คนมากมายกำลังวิ่งหาความสุขจากภายนอกบางคนวิ่งหาความรักบางคนวิ่งหาเงินทองบางคนวิ่งหาความสำเร็จแต่สิ่งเหล่านี้ ไม่เคยทำให้เราอยู่กับความสุขได้ตลอดไปเพราะโลกภายนอกเปลี่ยนแปลงเสมอไม่มีสิ่งใดคงที่มีเพียงใจเราเท่านั้นที่สามารถสร้างความสุขหรือความทุกข์ได้จริง เมื่อเราหยุดวิ่งตามสิ่งภายนอกแล้วหันกลับมาสร้างใจที่มั่นคงทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปแม้โลก จะไม่สมบูรณ์แต่ใจเราก็เต็มแม้ใครจะไม่เข้าใจแต่ใจเราก็สงบแม้เหตุการณ์จะเลวร้ายแต่ใจเราก็ไม่พังเพราะเรารู้แล้วว่าทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่นแต่เกิดจากใจเราเอง เมื่อเรามองชีวิตของผู้คนรอบตัวจะพบว่าทุกคนล้วนเคยมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญความทุกข์ความผิดหวังและความเสียใจเหมือนกันทั้งนั้นบางคนทุกข์เพราะความรักบางคนทุกข์เพราะการงานบางคนทุกข์เพราะครอบครัวแต่ถ้าเราสังเกตให้ดีความทุกข์ของแต่ละคนไม่เคยเหมือนกันเลยทั้งที่เผชิญเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน นั่นเพราะตัวเหตุการณ์ไม่ใช่ตัวการสร้างทุกข์แต่ใจที่ไปตีความ และยึดมั่นต่างหากที่เป็นต้นเหตุ ยกตัวอย่างคู่รักสองคู่ต่างเผชิญการเลิกราเหมือนกันคู่หนึ่งเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ทุกวันรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าไม่สามารถก้าวต่อไปได้ในขณะที่อีกคู่หนึ่งเสียใจเช่นกันแต่กลับบอกตัวเองว่านี่คือธรรมชาติของความรักบางสิ่งบางอย่างไม่อาจฝืนใจใครได้เมื่อไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ และใช้โอกาสนี้หันกลับมารักตัวเองมากขึ้นทั้งสองคู่เจอเรื่องเดียวกันแต่ผลลัพธ์ทาง ใจแตกต่างโดยสิ้นเชิงเหตุผลไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งโชคดีมากกว่าแต่เพราะใจเขาเลือกที่จะไม่ทุกข์กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
หรืออย่างเรื่องการทำงานบางคนเจอหัวหน้าตำหนิแรงๆก็เอามาคิดซ้ำทั้งคืนรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ารู้สึกว่าหัวหน้าไม่รักไม่เมตตากลายเป็นทุกข์ที่กัดกินใจไปหลายวันแต่บางคนเมื่อเจอคำตำหนิเดียวกันเขากลับบอกตัวเองว่านี่คือโอกาสในการเรียนรู้นี่คือบทเรียนที่ทำให้ฉันพัฒนาและเขาก็ปล่อยวางคำพูดเหล่านั้นโดยไม่แบกไปทำร้ายตัวเองคนแรกทุกคนหลัง ไม่ทุกทั้งที่ต้นเหตุคือเหตุการณ์เดียวกันนี่คือหลักฐานชัดเจนว่าทุกไม่ได้มาจากคนอื่นแต่เกิดจากใจเราเองที่เลือกจะมอง ในครอบครัวก็เช่นกันหลายครั้งเราโทษพ่อแม่โทษลูกโทษคู่ชีวิตว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์ถ้าพ่อแม่ไม่กดดันฉันคงไม่เครียดถ้าลูกไม่ดื้อฉันคงไม่เหนื่อยถ้าคู่ชีวิตไม่เปลี่ยนไปฉันคงไม่เจ็บแต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงบทบาทของแต่ละคนที่แสดงออกตามธรรมชาติพ่อแม่ก็เพียงแสดงความห่วงใยในแบบที่ท่านรู้จักลูกก็เป็นเพียงเด็กที่ยังเรียนรู้คู่ชีวิตก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ย่อมเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาทุกข์ไม่ได้เกิดจากเขาแต่เกิดจากใจเราที่อยากให้เขาเป็นอย่างที่เราคิดอยากให้เขาไม่เปลี่ยน อยากให้เขาทำตามใจเราเมื่อเขาไม่เป็นเช่นนั้นใจเราจึงเจ็บ เพราะเราไม่สามารถบังคับใครได้แม้แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดยังไม่แน่นอนเลยเราจึงต้องเรียนรู้ที่จะจัดการใจตัวเองแทนการพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการยืนอยู่บนความจริงอย่างมั่นคงและเมื่อใจยอมรับได้ทุกข์ก็จะคลายลง ลองมองเรื่องความสูญเสียคนจำนวนมากทุกข์หนักเมื่อสูญเสียคนที่รักไปบางคนไม่สามารถใช้ชีวิตต่อได้เพราะใจยึดติดว่าเขาควรอยู่กับเราตลอดไป แต่ความจริงคือไม่มีใครในโลกนี้อยู่ได้ตลอดทุกสิ่งมีวันพลัดพรากเมื่อใจเราไม่ยอมรับความจริงนี้ทุกข์ก็จะท่วมท้นแต่หากใจเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจความไม่เที่ยงเรียนรู้ที่จะเห็นว่าความตายคือธรรมชาติเราก็ยังเสียใจอยู่แต่จะเป็นการเสียใจที่ไม่กลายเป็นพันธนาการเราจะคิดถึงด้วยความรักและวางด้วยความเข้าใจนี่แหละคือการเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นพลัง หลายครั้งความทุกข์เกิดขึ้นเพราะใจเราอยากควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เช่นอยากให้คนอื่นชอบอยากให้ทุกคนเข้าใจอยากให้ใครๆยอมรับแต่ความจริงคือไม่มีใครในโลก ที่จะทำให้ทุกคนรักได้หมดไม่มีใครที่จะถูกเข้าใจอย่างสมบูรณ์เราทุกข์เพราะใจเราไปหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หากใจเราเรียนรู้ที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องให้ใครมารับรองความหมายของชีวิต เราจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง การฝึกใจไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ใจเหมือนกล้ามเนื้อยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรงเริ่มต้นจากการสังเกตตัวเองเมื่อมีความคิดลบผุดขึ้นลองถามตัวเองว่านี่คือความจริงหรือเป็นแค่เรื่องที่ใจเราสร้างขึ้นเมื่อมีความโกรธลองหายใจลึกๆแล้วบอกตัวเองว่าถ้าเราเลือกที่จะเก็บไฟนี้ไว้เราก็จะไม่แต่ถ้าเราวางลงเราก็จะเบาวิธีการง่ายๆเหล่านี้คือการฝึกใจให้รู้จักไม่สร้างทุกข์เพิ่ม ผู้หญิงหลายคนที่ต้องทำงานทั้งนอกบ้านและในบ้านมักแบกความกดดันไว้มากรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจรู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ลำพังแต่ถ้าเราหันกลับมามองใจเราจะเห็นว่าความรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ใช่เพราะใครไม่เห็นค่าเรา แต่เพราะใจเราไปคาดหวังว่าเขาต้องเข้าใจเขาต้องรู้เขาต้องช่วยเหลือแต่ถ้าเรายอมรับความจริงว่าบางครั้งคนอื่นไม่อาจเข้าใจเราได้ทั้งหมดใจเรา จะเบาและเราจะสามารถยืนหยัดได้ด้วยพลังในใจตัวเอง
เมื่อใจเข้มแข็งแล้วชีวิตไม่ว่าจะเจอเรื่องเลวร้ายเพียงใดก็ไม่ทำให้เราพังเราจะเจ็บได้แต่ไม่จมเราจะร้องไห้ได้แต่ไม่หมดหวังเราจะเสียใจได้แต่ไม่เสียศูนย์เพราะเรารู้แล้วว่าต้นตอของทุกข์ไม่ใช่คนอื่นแต่คือใจเรา และเมื่อใจเราคือผู้สร้างใจเราก็เป็นผู้ดับมันได้เช่นกัน ทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวทุกข์คือครูผู้สอนทุกข์คือสัญญาณที่บอกเราว่า ใจเรากำลังยึดกำลังเกาะอะไรไว้ทุกข์คือโอกาสที่ทำให้เรารู้จักใจตัวเองมากขึ้นหากไม่มีทุกข์เราก็คงไม่หันกลับมามองไม่หันกลับมาเรียนรู้ แต่เมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราได้ใช้มันเป็นบทเรียนใจเราก็จะเติบโตและแข็งแรงขึ้น ในเส้นทางของชีวิตไม่มีใครหนีพ้นทุกข์แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่จมเราสามารถเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นปัญญาเปลี่ยนความเจ็บให้เป็นแรงบันดาลใจเปลี่ยนความผิดหวังให้เป็นพลังในการก้าวต่อไปและทั้งหมดนี้เริ่มต้นได้ที่ใจเราเอง
ทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่นเลยจริงๆถ้าใจเราไม่รับไม่ตีความไม่ยึดทุกข์ก็ไม่เกิดแต่ถ้าใจเรายึดใจเราก็ทุกข์ทันทีเราเลือกได้เสมอว่าจะสร้างนรกไว้ในใจหรือสร้างสวรรค์ไว้ในใจเราเลือกได้เสมอว่าจะให้ใจเป็นผู้ปลดปล่อยหรือผู้จองจำและเมื่อเราเข้าใจความจริงนี้อย่างลึกซึ้งชีวิตเราจะเบาจะสงบจะเต็มไปด้วยอิสระเพราะเราได้ค้นพบกุญแจแท้จริงที่อยู่ในใจเรามาตลอด เมื่อเรามองชีวิตของผู้คนรอบตัวจะพบว่าทุกคนล้วนเคยมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญความทุกข์ความผิดหวังและความเสียใจเหมือนกันทั้งนั้นบางคนทุกข์เพราะความรักบางคนทุกข์เพราะการงานบางคนทุกข์เพราะครอบครัวแต่ถ้าเราสังเกตให้ดีความทุกข์ของแต่ละคนไม่เคยเหมือนกันเลยทั้งที่เผชิญเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน นั่นเพราะตัวเหตุการณ์ไม่ใช่ตัวการสร้างทุกข์แต่ใจที่ไปตีความและยึดมั่นต่างหากที่เป็นต้นเหตุ ยกตัวอย่างคู่รักสองคู่ต่างเผชิญการเลิกราเหมือนกันคู่หนึ่งเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ทุกวันรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าไม่สามารถก้าวต่อไปได้ในขณะที่อีกคู่หนึ่งเสียใจเช่นกันแต่กลับบอกตัวเองว่านี่คือธรรมชาติของความรักบางสิ่งบางอย่างไม่อาจฝืนใจใครได้เมื่อไม่ใช่ก็คือไม่ใช่และใช้โอกาสนี้หันกลับมารักตัวเองมากขึ้นทั้งสองคู่เจอเรื่องเดียวกันแต่ผลลัพธ์ทางใจแตกต่างโดยสิ้นเชิงเหตุผลไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งโชคดีมากกว่าแต่เพราะใจเขาเลือกที่จะไม่ทุกข์กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หรืออย่างเรื่องการทำงานบางคนเจอหัวหน้าตำหนิแรงๆก็เอามาคิดซ้ำทั้งคืนรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ารู้สึกว่าหัวหน้าไม่รักไม่เมตตากลายเป็นทุกข์ที่กัดกินใจไปหลายวันแต่บางคนเมื่อเจอคำตำหนิเดียวกันเขากลับบอกตัวเองว่านี่คือโอกาสในการเรียนรู้นี่คือบทเรียนที่ทำให้ฉันพัฒนาและเขาก็ปล่อยวางคำพูดเหล่านั้นโดยไม่แบกไปทำร้ายตัวเองคนแรกทุกคนหลัง ไม่ทุกทั้งที่ต้นเหตุคือเหตุการณ์เดียวกันนี่คือหลักฐานชัดเจนว่าทุกข์ไม่ได้มาจากคนอื่นแต่เกิดจากใจเราเองที่เลือกจะมอง ในครอบครัวก็เช่นกันหลายครั้งเราโทษพ่อแม่โทษลูกโทษคู่ชีวิตว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์ถ้าพ่อแม่ไม่กดดันฉันคงไม่เครียดถ้าลูกไม่ดื้อฉันคงไม่เหนื่อยถ้าคู่ชีวิตไม่เปลี่ยนไปฉันคงไม่เจ็บแต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงบทบาทของแต่ละคนที่แสดงออกตามธรรมชาติพ่อแม่ก็เพียงแสดงความห่วงใยในแบบที่ท่านรู้จักลูกก็เป็นเพียงเด็กที่ยังเรียนรู้คู่ชีวิตก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ย่อมเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาทุกข์ไม่ได้เกิดจากเขาแต่เกิดจากใจเราที่อยากให้เขาเป็นอย่างที่เราคิดอยากให้เขาไม่เปลี่ยน อยากให้เขาทำตามใจเราเมื่อเขาไม่เป็นเช่นนั้นใจเราจึงเจ็บ เพราะเราไม่สามารถบังคับใครได้แม้แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดยังไม่แน่นอนเลยเราจึงต้องเรียนรู้ที่จะจัดการใจตัวเองแทนการพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการยืนอยู่บนความจริงอย่างมั่นคงและเมื่อใจยอมรับได้ทุกข์ก็จะคลายลง
ลองมองเรื่องความสูญเสียคนจำนวนมากทุกข์หนัก เมื่อสูญเสียคนที่รักไปบางคนไม่สามารถใช้ชีวิตต่อได้เพราะใจยึดติดว่าเขาควรอยู่กับเราตลอดไป แต่ความจริงคือไม่มีใครในโลกนี้อยู่ได้ตลอดทุกสิ่งมีวันพลัดพรากเมื่อใจเราไม่ยอมรับความจริงนี้ทุกข์ก็จะท่วมท้นแต่หากใจเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจความไม่เที่ยงเรียนรู้ที่จะเห็นว่าความตายคือธรรมชาติเราก็ยังเสียใจอยู่แต่จะเป็นการเสียใจที่ไม่กลายเป็นพันธนาการเราจะคิดถึงด้วยความรัก และวางด้วยความเข้าใจนี่แหละคือการเปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นพลัง หลายครั้งความทุกข์เกิดขึ้นเพราะใจเราอยากควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เช่นอยากให้คนอื่นชอบอยากให้ทุกคนเข้าใจอยากให้ใครๆยอมรับแต่ความจริงคือไม่มีใครในโลกที่จะทำให้ทุกคนรักได้หมดไม่มีใครที่จะถูกเข้าใจอย่างสมบูรณ์เราทุกข์เพราะใจเราไปหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หากใจเราเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ โดยไม่ต้องให้ใครมารับรองความหมายของชีวิต เราจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง
การฝึกใจไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ใจเหมือนกล้ามเนื้อยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรงเริ่มต้นจากการสังเกตตัวเองเมื่อมีความคิดลบผุดขึ้นลองถามตัวเองว่านี่คือความจริงหรือเป็นแค่เรื่องที่ใจเราสร้างขึ้นเมื่อมีความโกรธลองหายใจลึกๆแล้วบอกตัวเองว่าถ้าเราเลือกที่จะเก็บไฟนี้ไว้เราก็จะไม่แต่ถ้าเราวางลงเราก็จะเบาวิธีการง่ายๆเหล่านี้คือการฝึกใจให้รู้จักไม่สร้างทุกข์เพิ่ม ผู้หญิงหลายคนที่ต้องทำงานทั้งนอกบ้านและในบ้านมักแบกความกดดันไว้มากรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจรู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ลำพังแต่ถ้าเราหันกลับมามองใจเราจะเห็นว่าความรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ใช่เพราะใครไม่เห็นค่าเรา แต่เพราะใจเราไปคาดหวังว่าเขาต้องเข้าใจเขาต้องรู้เขาต้องช่วยเหลือแต่ถ้าเรายอมรับความจริงว่าบางครั้งคนอื่นไม่อาจเข้าใจเราได้ทั้งหมดใจเรา จะเบาและเราจะสามารถยืนหยัดได้ด้วยพลังในใจตัวเอง เมื่อใจเข้มแข็งแล้วชีวิตไม่ว่าจะเจอเรื่องเลวร้ายเพียงใดก็ไม่ทำให้เราพังเราจะเจ็บได้แต่ไม่จมเราจะร้องไห้ได้แต่ไม่หมดหวังเราจะเสียใจได้แต่ไม่เสียศูนย์เพราะเรารู้แล้วว่าต้นตอของทุกข์ไม่ใช่คนอื่นแต่คือใจเราและเมื่อใจเราคือผู้สร้างใจเราก็เป็นผู้ดับมันได้เช่นกัน ทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวทุกข์คือครูผู้สอนทุกข์คือสัญญาณที่บอกเราว่าใจเรากำลังยึดกำลังเกาะอะไรไว้ทุกข์คือโอกาสที่ทำให้เรารู้จักใจตัวเองมากขึ้นหากไม่มีทุกข์เราก็คงไม่หันกลับมามองไม่หันกลับมาเรียนรู้แต่เมื่อทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราได้ใช้มันเป็นบทเรียนใจเราก็จะเติบโตและแข็งแรงขึ้น ในเส้นทางของชีวิตไม่มีใครหนีพ้นทุกข์แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่จมเราสามารถเปลี่ยนทุกข์ให้เป็นปัญญาเปลี่ยนความเจ็บให้เป็นแรงบันดาลใจเปลี่ยนความผิดหวังให้เป็นพลังในการก้าวต่อไปและทั้งหมดนี้เริ่มต้นได้ที่ใจเราเอง ทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่นเลยจริงๆถ้าใจเราไม่รับไม่ตีความไม่ยึดทุกข์ก็ไม่เกิดแต่ถ้าใจเรายึดใจเราก็ทุกข์ทันทีเราเลือกได้เสมอว่าจะสร้างนรกไว้ในใจหรือสร้างสวรรค์ไว้ในใจเราเลือกได้เสมอว่าจะให้ใจเป็นผู้ปลดปล่อยหรือผู้จองจำและเมื่อเราเข้าใจความจริงนี้อย่างลึกซึ้งชีวิตเราจะเบาจะสงบจะเต็มไปด้วยอิสระเพราะเราได้ค้นพบกุญแจแท้จริงที่อยู่ในใจเรามาตลอด เมื่อเรารู้แล้วว่าทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่นแต่เกิดจากใจเราเองคำถามสำคัญก็คือแล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ใจของเราเป็นเครื่องจักรสร้างทุกข์ตลอดเวลาเพราะชีวิตไม่อาจหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ภายนอกที่กระทบใจได้เราไม่สามารถบังคับให้คนรอบตัวพูดดีกับเราเสมอเราไม่สามารถห้ามไม่ให้ใครทำร้ายเราเราไม่สามารถปิดกั้นไม่ให้ชีวิตเจอความสูญเสียหรือความ ผิดหวังแต่สิ่งที่เราทำได้คือเรียนรู้วิธีอยู่กับมันอย่างไม่ทุกข์ การฝึกใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการฝึกใจไม่ใช่เรื่องซับซ้อนแต่ต้องใช้ความตั้งใจและความสม่ำเสมอการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดคือการกลับมาอยู่กับลมหายใจเพราะลมหายใจคือสิ่งเดียวที่อยู่กับเราตลอดเวลาไม่ว่าชีวิตจะเจอความสุขหรือความทุกข์ลมหายใจคือเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทิ้งเราเมื่อใจเริ่มสับสนเริ่มเจ็บปวดเริ่มฟุ้งซ่านลองหายใจเข้าให้ยาวและลึกหายใจออกให้ยาวและเบาแล้วบอกตัวเองว่าตอนนี้ฉันยังมีชีวิตตอนนี้ฉันยังอยู่กับปัจจุบันความคิดและอารมณ์ที่ถาโถมเข้ามาเป็นเพียงคลื่นที่จะผ่านไปลมหายใจจะค่อยๆ ทำให้ใจเราสงบลง เมื่อใจสงบเราจะเริ่มมองเห็นว่าเรื่องที่ทำให้เราทุกข์นั้นความจริงมันก็เป็นเพียงเรื่องราวหนึ่งไม่ได้ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะวางไม่ได้ยากเกินกว่าจะยอมรับแต่เพราะตอนที่ใจฟุ้งซ่านเราขยายเรื่องนั้นให้ใหญ่โตเกินจริงเปรียบเหมือนเงาของภูเขาที่ทอดลงในแม่น้ำเงานั้นอาจดูยิ่งใหญ่แต่มันไม่ใช่ภูเขาจริงมันแค่ภาพลวงตาทุกข์ของเราก็เช่นกันมันใหญ่ได้เพราะใจเราไปขยาย ให้มันใหญ่
บางครั้งเราทุกข์เพราะเราปล่อยให้ใจเป็นทาสของความคิดลองนึกถึงเวลาที่เรานอนกลางคืนแล้วคิดวนคิดไม่หยุดยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์แต่แท้จริงแล้วความคิดไม่ใช่ตัวเราความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเหมือนเมฆที่ลอยบนท้องฟ้าเมฆมาแล้ว ก็ไปแต่ใจเรากลับไปยึดเมฆนั้นไว้เลยกลายเป็นทุกข์ถ้าเรารู้จักปล่อยให้ความคิดมาแล้วก็ไปเราก็จะพบว่าใจเบามากขึ้น ในเส้นทางชีวิตของผู้หญิงหลายคนมักต้องเจอความคาดหวังมากมายจากสังคมบางคนถูกสอนว่า ต้องเป็นแม่ที่ดีต้องเป็นลูกที่ดีต้องทำงานเก่งต้องดูแลบ้านได้ต้องดูแลคนอื่นแต่ในความพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีตามที่คนรอบข้างคาดหวังใจกลับเหนื่อยล้า และทุกข์หนักขึ้นทุกวันความทุกข์ตรงนี้ไม่ได้มาจากการทำหน้าที่แต่มาจากใจเราที่พยายามเอาความ สมบูรณ์แบบจากสายตาคนอื่นมาเป็นมาตราวัดคุณค่าของตัวเอง ถ้าใจเราปล่อยความคาดหวังเหล่านั้นลง และหันมารับรู้ว่าการทำเต็มที่ในแบบของเราก็เพียงพอแล้วใจเราก็จะเบา อีกตัวอย่างหนึ่งคือความทุกข์จากความสัมพันธ์ในครอบครัวหลายคนเจอปัญหาว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจหรือคู่ชีวิตไม่สนใจหรือแม้แต่ลูกไม่เชื่อฟังเรามักโทษว่าพวกเขาเป็นต้นเหตุของความทุกข์แต่ความจริงแล้วทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่พวกเขาทำแต่เกิดจากใจเราที่อยากให้เขาเป็นในแบบที่เราอยากให้เป็นเราอยากให้พ่อแม่เปิดใจมากกว่านี้อยากให้คู่ชีวิตดูแลเรามากกว่านี้อยากให้ลูกเป็นไปตามที่เราคิดแต่เมื่อเขาไม่เป็นเช่นนั้นใจเราก็เจ็บการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราหยุดรักหรือหยุดดูแล แต่หมายถึงการเข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และเราไม่สามารถบังคับให้ใครเดินตามที่เราต้องการได้เมื่อใจเข้าใจเช่นนี้ความสัมพันธ์ก็จะเบาและทุกข์ก็น้อยลง ความทุกข์ยังเกิดขึ้นบ่อยครั้งจากการเปรียบเทียบเราเห็นใครสักคนประสบความสำเร็จมากกว่ามีชีวิตที่ดูดีมากกว่าเราก็รู้สึกด้อยรู้สึกอิจฉาแต่แท้จริงแล้วชีวิตแต่ละคนไม่เคยเหมือนกันทุกคนมีเส้นทางของตนเองเหมือนดอกไม้ที่บานตามเวลาบางดอกบานเร็วบางดอกบานช้า แต่ทุกดอกก็มีความงามในแบบของมัน ถ้าใจเราหันมามองคุณค่าของตนเอง และหยุดเปรียบเทียบใจเราจะสงบความทุกข์จากความอิจฉาจะหายไป
ทุกข์อีกชนิดหนึ่งที่หลายคนเจอคือทุกข์จากการยึดติดกับอดีตเราชอบเก็บเรื่องที่ผ่านไปแล้วมาเจ็บซ้ำบางคนถูกทำร้ายทางคำพูดเมื่อ10 ปีก่อนแต่ยังคิดวนว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นทำไมฉันถึงยอมให้เกิดขึ้นความเจ็บจากอดีตไม่ได้ทำร้ายเราแล้วแต่ใจเรานี่แหละที่หยิบมันขึ้นมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้อดีตอยู่แค่อดีตใจเราก็จะเบา ในทางตรงกันข้ามหลายคนก็ทุกข์เพราะกลัวอนาคตกลัวว่าจะไม่สำเร็จกลัวว่าจะไม่พอกลัวว่าจะสูญเสียแต่ความจริงคืออนาคตยังมาไม่ถึงเรากลับเอาภาพที่ยังไม่เกิดขึ้นมาสร้างความกลัวในใจตัวเองเหมือนเราสร้างเงาดำขึ้นมาแล้วกลัวเงานั้นการแก้ทางเดียวคือกลับมาอยู่กับปัจจุบันเห็นว่าวันนี้เรามีสิ่งใดอยู่แล้วบ้างเห็นว่าลมหายใจนี้ยังอยู่เห็นว่าชีวิตยัง ดำเนินไปได้ทีละก้าวถ้าใจเราอยู่กับปัจจุบันความทุกข์จากอนาคตก็จะเบาบาง เมื่อเราฝึกใจให้รู้จักสังเกตและปล่อยวางเราจะเริ่มเข้าใจว่าไม่มีใครในโลกนี้สามารถทำให้เราทุกข์ได้ถ้าใจเราไม่ยอมทุกข์ทั้งหมดคือสิ่งที่ใจเราเลือกจะสร้างหรือเลือกจะดับเราจะเจ็บได้แต่ไม่ต้องจมเราจะเสียใจได้แต่ไม่ต้องยึดเมื่อใจเราแข็งแรงพอเราก็จะยืนหยัดอยู่ได้ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูที่มาบอกเราว่าใจเรายังยึดสิ่งใดอยู่ทุกครั้งที่ทุกข์เกิดขึ้นให้เราหันกลับมาถามตัวเองว่าตอนนี้ใจฉันกำลังเกาะอะไรอยู่ฉันอยากควบคุมอะไรที่ควบคุมไม่ได้ฉันกำลังปฏิเสธความจริงอะไรอยู่เมื่อเราตอบคำถามเหล่านี้ได้เราก็จะรู้จักใจตัวเองมากขึ้นและเมื่อรู้จักใจตัวเองเราก็จะค่อยๆเป็นอิสระจากทุกข์ สุดท้ายแล้วชีวิตคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนไม่มีสิ่งใดคงที่ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ก็มาแล้วก็ไปเหมือนดอกไม้ที่บานแล้วก็ร่วงเหมือนคลื่นที่ซัดแล้วก็หายไปแต่ใจเราต่างหากที่จะเลือกได้ว่าจะเก็บอะไรไว้ถ้าเราเลือกเก็บความสงบความเข้าใจความเมตตาชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยความเบาแต่ถ้าเราเลือกเก็บความโกรธความคาดหวังความยึดมั่นเราก็ จะทุกข์ไม่รู้จบ ดังนั้นเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกแต่อยู่ที่ใจเราอยู่ที่การเรียนรู้ที่จะมองอย่างเข้าใจอยู่ที่การรู้จัก